เบิ่งแน่พี่น้อง อ่ะ เคลียร์ออกเบิ่งพุ่น เห็นบ่บาทที่นี่ เออ เครื่องปักมือ พี่น้องอาสาวาซีวีอยู่ เอาเก็บเอาบาทที่นี่มัน มันอยู่ไตอันนี้มีแตัวหน่วยใหญ่ อืม อืม อืมพุ่นน่ะ สะออนให้ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายน้องมาซองเห็ดมาปีนเขาค่ะพี่น้อง อยู่อิตาลีเมืองมิลาน เพิ่งเพิ่งปีนขึ้นมานะคะพี่น้อง นะคะฝนกับฝนกับลิ้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะคนหลายหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ย คนกำลังยางขึ้นมาหาเห็ดพี่น้อง เวลาเงือดหลาย <laughs> ประเทศอันนี้เป็นหยังคือมาหาเห็ดหลายแต่พุ่น แตกแซวแซวอยู่มีแตะคนค่ะพี่น้องสิได้บ่ละเฮ็ดมือนี่ข่อยบ่ฮู้สิหมานบ่เด้อ <laughs> พุ่นน้องสาวกำลังไป พุ่น หมากเกาลัดก็เต็มต้นอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เตาเกาลัดหลายหลายพุ่นผู้พามาจ้ะพี่น้อง พุ่นยืนอยู่พุ่นผู้พามา เจ้า <laughs> คนพามา <laughs> คนพามาปีนเขาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง นะไป ข่อยสิพาไปพุ่นปีนไปทางนี้ฝนก็ลิ้นแล้วล่ะจักสิได้บ่บุสิหมานบ่บุไปพี่น้อง ย่าง หาเห็ดนำกันจ้ะ จ้ะพี่น้อง ปลาหมักเกาลัด มึงเนี่ย โอ้ย มึงหมากเกาลัดค่ะพี่น้องเต็มป่าอยู่พุ่นน่ะ มึงเนี่ย ข่อยยังบ่ได้เอาถุงมือข่อยเอาแต่ถุงมือเก็บเห็ดมา มึงจ้ะพี่น้องหมักเกาลัดนี่เขาเก็บไปก่อนหนานี่แล้ว เดี๋ยว ไปไปหมองไม้พุ่นน่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย ปลาหมักเกาลัดล้วนๆจ้ะ เฮ้ย เออ เออ ไปพี่น้อง คอยสิ เก็บทั้งหมักเกาลัดเก็บทั้งเห็ดนั่นละมือนี่ ได้หยังก็เอาจ้า ปีนเขาปีนคักปีนแน่เขาสั้นสั้นพี่น้องมึงนี่ พุ่นน่ะจ้า แม่มาเกาลัดแม่พี่น้องจ้า ข่อยใส่ถุงมือเอาถุงมือมาใส่ก่อน จ้าพี่น้องมึงเนี่ย ใส่ถุงมือเก็บเห็ดนี่ล่ะเก็บเอา เก็บเอาแต่ในมันว่าสั่นน้องเขาบอก จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ในบักเกาลัด อันนี้มองนี่คือเขาเก็บไปก้อนหนาแล้วก็สิเหลือโอ้โอ้พี่ โอ้ยพี่น้องนี่ มันแตกมันโลลงมามันก็แตกอาพญาพี่ยี่จ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ข่อยสิบ่มื่นบ่หั่นโอ้ อืม ตัวหน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เขาก็เก็บแน่บ่เก็บแน่นั่นล่ะเบิ่งท่าท่าทางแล้ว มุนอุ่ยปุยอยู่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ฮะ อิหยัง
บ่มีถุงมือจับบ่ได้
นี่ถุงมือเอา เอามาสองคู่อยู่ นี่จ้ะพี่น้องอันนี้ก็หน่วย นี่ บ่เอาอัน เอาตั้งแต่ที่มันโลนออกเนาะ บ่
บ่อันอยู่ในหน่วยก็มีงามๆ
หน่วยในหน่วยก็เอาบ่
แต่ว่ามันต้องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมืองัดแม่นบ่
เออ
อืม
ใส่มีดใส่ถุงมือนั่นล่ะ นั่นน่ะอยู่ในหน่วยมันจังซั่นล่ะ
ก็เก็บเอาตั้งแต่อันที่มันโลนแล้วเลยแล้วนี่ นี่
แซ่บคือหยังหน่วยบ่ใหญ่ก็เห็นแซ่บคือหยัง
นั่นถุงมืออยู่ในตานั่นเอาดู ใส่อันนี้ก็ได้เห็นบ่อันนี้โอ้โอ้ไหลไหลไหล มันสั้นจ้ะพี่น้อง เอ้ย <laughs> นี่
นี่ก็จะเจอหน่วยนี่จังซี่ไหม
อืม
นี่จังซี่
ใส่เบิ่งดูงัดจังสิบ่
นั่น เออนั่น เห็นบ่
อืม
แต่ว่าบางหน่วยมันก็เน่า
อืม
บางหน่วยมันก็ได้ใหม่ๆแล้วแต่
ผู้น่ะโลนเต็มดินอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาเก็บน้ำกันเด้อเบิ่งนี่ตาสะออนใส่งัดออกเบิ่งดู
ไอ้น้องมึง มึงเนี่ยเห็นบ่
โอ้งามเนาะ อืม
แต่ว่าขึ้นไปข้างเครื่องงามก็งามกว่านี้อันนี้บ่งามเท่าใดอันนี้
บ่
เป็น
Sono belle?
อ่า
No, non è tanto perché secondo me perché questo anno qua
Perché? Perché ha piovuto poco.
Sì ปีที่แล้วบ่จังสิเต็มแน่นหน่วยมีแต่ห้วยตรงๆปีนี้มันบ่ตรงเบิ่งติล่ะ
อืม อื
Ma non sono belle o sono piccole?
ม
Non sono tanto bello
อุ่น
มันบ่ตรงเพราะว่าปีนี้แห้งแล้งมันแล้งเขาแล้ง
ตี อืม
ปกติมันสิมีแต่หน่วยใหญ่ๆตรงๆในบ่เต็มบ่ค่อยเต็มมันสิเป็นเหี่ยวๆตูด
ในบ่เต็มบันไดเนาะ ฝนบ่ค่อยตกอืม
นั่นเป็นเหี่ยวๆตูดเห็นบ่นั่นน่ะ
อืมอืม
ขึ้นไปทางเทิงทางเทิงหลายกว่านี้
ไป ไปขึ้นไปพุ่นพุ่น
ไปเศร้าท้ายมันสิเสียเวลา
ไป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 
Andiamo di là
ขึ้นไปทางเทิงพุ่นพุ่น อืม
Se non c'è il sole.
ปาดพี่น้องมึงนี่ ปาดปาดปาด โลนเต็มดินอยู่หั่นน่ะ มาเกาลัดจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> หน่วยใดรีบๆเอาถิ่มได้เด้อ
เรากำลังถิ่มของเจ้า
เออถิ่มรถ
เอ้ยคือคือเก็บจังเบิ่งเบิ่งในพี่
เอ้ยพี่
พุ่นน่ะ
ใส่ใส่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อุ้ยพี่น้องมึงนี่ ต้นนี้หน่วยแต่หน่วยตึงๆจ้า
อืม
นี่เอากระตามาพี่ นี่จ้ะพี่น้องปาด
เอาเก็บบักกันเกาลัดจะทิ่มเบิดแล้วนะ
เออเก็บทีมโลดหน่วยเรียบๆมันข่อยนึกว่าอันสิบ่ได้ <laughs> จ้าพี่น้องมึงนี่ ข่อยบ่เคยพ้อข่อยก็เลยเก็บเอาหน่วยอันเรียบนำ
Quella là
อ้าพี่น้อง มาหลายหายหลายเฮือนแท้โลนเต็มดินอยู่หั่นน่ะ อืม นี่พุ่นน่ะตะหน่วยตึงๆจ้ะ อืม เอาถุงมาแม่ น้อยเอาถุงมา เอาถุงเอ่อเอากระต้าเอาใส่เห็ดแต่ว่าถุงเอาใส่อันนี้ เห็ดพันพ่อจักดอกจ้ะพี่น้องเก็บมาเกาลัดก่อน ใส่ถุงไปก่อน โอ้ย เอา ตีถุงออกก่อน
หน่วยน้อยมันบ่อึดดอกเลือกเอา
อืมบ่อึดพะนะ
Guarda, guarda, guarda.
เฮ้ พูดน่ะพี่น้อง เอาแต่หน่วยตึงๆใหญ่ๆพะสั่น ข่อยก็บ่เคยพ้อข่อยก็เอาโลดแล้วหน่วยยังไดก็ได้ <laughs> จังซี่เห็นบ่นี่
Guarda, già fuori, sì, sì,
โอเค
sì.
อืม เจ้าของ เจ้าของบ้านเขาเจ้า บอกว่าเอาแต่หน่วยตึงๆว่าสั่นพี่น้อง ข่อยละบ่เคยพ้อข่อยก็เอาไปหมดแล้ว
Vai là, guarda, non.
ฮะ
Vai, vai,
ไป
vai là che ti chiama.
โอ้ย
Guarda, vai.
ไปเก็บหมองไม้พะนะพี่น้อง
Sì, prendi, vai là. Ti chiama.
ไป
Vai, eh, chiamala lì.
ให้ไปพุ่นพะนะบัดนี้
เอาเก็บอยู่หันก็ได้เห็นบ่นี่เออมันมายากมองนี้น่ะ
โอ้ย
อยู่ในป่า
เดี๋ยวเห็นบ่หน่วยมันน่ะ มันคือสีคือกันแท้บัดที่นี่
มันอยู่ในป่ามันบ่ได้อยู่ข้างนอก มันบ่อึดมันให้ป่ามันเดี๋ยวบ่เห็นหูดอกบ่ต้องมาดอกคันว่าซั่นมันมืด
อืม อืม จังสีบ่นี่
มันมันมืดโพด
พี่น้องหลายคักหลายแน่ จักสิเก็บวิธีใดมันหลายโพด
เป็นหน่วยใหญ่ๆอยู่ในพี่น่ะ
คุณบ่
เป็นหน่วยห้าวอีหยังเนี่ย
อืม
มาเบิ่งแน่นี่
เอ้ย
เป็นหน่วยใหญ่ๆมันเห็นอยู่ในป่า
พ่อเฮ็ดบ่
บ่ บ่เห็นเห็ดแล้วมันมืดโพด
เฮ็ด อืม จ้ะพี่น้อง
บ่มีถุง เอาถุงมาให้แหน่
ถุงก็เอามาหน่วยเดียวใบเดียว อ่ะอ่ะถุงน่ะ
โยนมา
อ่ะ อึ๊บ <laughs> ไปข่างอยู่ต่อใหม่ พูดน่ะโลนปกเปกปกเปกจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่
โลนใส่หัวนั่นแหล้ว
พูนมีแต่แต่อันเดียว สีเดียวกันกับอันใบไม้ซะล่ะพี่น้อง หมากเกาลัดป้าหมากเกาลัดแต่ว่าเห็ดบ่ทันพอจักดอกเดี๋ยวเก็บหมากเกาลัดไปก่อนจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเก็บก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสิได้ใส่หลายซ้ำใดมือนี่เดี๋ยว สิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งวันสิได้จักโลจ้ะมากันสามคนนี่ นะ นี่ตะหน่วยตึงๆค่ะพี่น้อง คนละสะออนก็เก็บเอาเมดแล้วหน่วยตึงบ่ตึงก็ได้ <laughs> อุ้ย ฝนพึ่งตกเศร้าใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่มันเปียกๆอยู่ ฝนพึ่งเศร้าก็เลยพากันออกมาจ้ะ นี่หลายอุบาทอุบาย พูดนะเต็มดินอยู่ค่ะพี่น้องจ้า โดนปกเปกปกเปกลงกันนะ
Oddio, <laughs> ti vengono in testa.
<laughs> ฮะ ทางพูนแห่งหลายพันว่าโอ้ย ใส่กะหลายไปเมิดเอาโลด อืม
No, no, ma eh,
อืม
anche- sì, sì, ma c'è pieno, pieno. eh, Non, non sai dove girarti.
อืม
Eh.
เลือกเอาจ้ะพี่น้องมันหลายหลาย เลือกแต่หน่วยตึง
แม่ยายน้องลงมาพี่ลงมาพี่
ๆลงมาพี่พันว่าโอ้
กองเลยนี่
แม่มึงพี่น้องมึงเนี่ย
เป็นกองมองนี้น่ะ
ว้าย
มันคนบ่ขึ้นมาฮอด
ดิ
คนบ่มาฮอดพี่คนเก็บแต่อยู่พุ่น
คนขึ้นมาพอถึงเนาะ อืม
Pieno, pieno.
อืม
เป็นกองเลยเอ๊ะนี่นะ
จักสิเอาจังใดหลายหลาย
Adesso fa caldo io.
อืมมึง เนี่ยจ้ะพี่น้อง
Eh sì, eh. Te l'ho detto, no?
โอ้ยกุยสะอ่อน
Te l'ho detto che ti veniva caldo, ma il problema è che...
มันน้องมียางมาผม
โอ้ยบ่มีแล้วเนาะบ่ได้เอามา อืม
นี่มายางมาผม
เป็นกองกองอยู่หั่นน่ะพี่น้อง
ลงมาพี่พี่ต้นพี่เนี่ยมันลงมาร่วม
เอาลงไปพุ่นอีกแล้วบาดที่นี่ โอ้ย
มาใช้ทุกกันนี่
อืมไปท่า ไปเก็บพุ่นเป็นกองอยู่พุ่นพะนะ อืม
Belle,
ตรงนี้พี่น้อง งามให้
belle.
อืม โอ้ย อืม
เขาก็สิว่าโอ้ยซุมนี้มาเก็บอยู่หัวอยู่สวนกูตอนนี้
อืม ก็คือสิบ่ นั่นดอกตี มี
จักสิเอาหน่วยจังใดมันหลายโพด
เป็นกอง เป็นกองกองอยู่หั่นน่ะพี่น้องเบิ่งแน่
เป็นกอง
พุ่นน่ะ
พี่ไหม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  คือคนมากองไว้นี่
คือคนมากองไว้พุ่นน่ะ
มึงเนี่ย
Mamma, quanti ce n'è, ragazzi.
อืมป๊าดพี่น้อง
Eh, amore?
Sì, io non so come prende.
Tonnellate e tonnellate.
อืม
Non so come prende perché sono troppi.
จะหน่วยตึงๆ
บ่คือเจ้าไปงัดอยู่บนหัน
อืม
ที่เขาเก็บหลายๆยางเบิ่งซะเกินอย่างใดมันเป็นโอ้โอ้โอ้
โอ้
Oddio,
หัวมันจูเซเป
โอ้ถือหัว
ti vengono in testa.
<laughs> โลนใส่หัว มาเถอะพี่น้องมาเก็บน้ำกัน มาเกาลัดโพดโพ่บักโม่บักแตง ย่างหาหน่วยใหญ่เพิ่นว่าโอ้ยอยู่ใส่กะใหญ่ไปหมดเบิ่งนี่พูดน่ะ เอาเอาไปสั้นมัน <laughs> ผู้หนึ่งก็สั้นพุ่น อะ ผู้ผ้ามาสั้นเทิงเก็บเทิงสั้นอยู่พุ่นพุ่น <laughs> กองก้นเก็บอยู่พุ่นสั้นแล้วก็กองก้นเก็บอ่ะ โอ้ยพี่น้อง
แม่น้องแม่น้องลงมาทัก
เอาลงไปพุ่นอีกแล้วพุ่น เอิ้นข่อยไปพุ่นอีกแล้วพุ่น
บ่ได้เก็บจักเที่ย
ว่าได้เก็บจักเทียมิเตอเอิ้นข่อยอ่ะข่อยสิลงไปพุ่นบาทที่นี่ โอ้ย เบิ่งในจ้ะพี่น้องเก็บใส่กันหลายเก็บใส่กันหลาย กองเต็มพื้นอยู่ มาเกาลัดเมืองอันนี้แม่โพดโพแท้ก็สิลงไปจังไดสิบ่เมินบ่หั่น เดี๋ยวคอยคอยก่อนเด้อมันสั้น สั้นทีลี่อยู่ น้องนี่อุ้ยแต่หน่วยตึงๆ แต่หน่วยกลมๆตึงๆ แกนๆ พุ่นน่ะ กองเป็นกองเป็นกองอยู่ได้พี่น้อง หลายหายหลายเงินมึงแน่ อ่ะขอสิตั้งใจเก็บให้มันได้เต็มกระตานี่แหละกระตาเฮ็ดข่อยนี่ เศร้าทายซะก่อนสิเก็บซะก่อนจังสิให้พี่น้องเบิ่งหวานสิได้เต็มตาบ่มือนี่อ่ะเก็บเป้เป้เก็บ
Pieno.
เปียโน <laughs> สะออนหลายฝรั่งสะออนมาเกาลัดผู้ผ้ามาก็ได้ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ มือนี้คือสิบ่พอเฮ็ดดอกเด้อมือนี้ สิได้แต่บักเกาลัดซะก่อน ครั้งแรกในชีวิตที่เคยเก็บหมากเกาลัดจ้ะพี่น้อง นี่ละข่อยเพิ่งเคยนี่ละครั้งแรกในชีวิต อยู่อเมริกาบ่มีค่ะพี่น้อง ได้มาเก็บอยู่อิตาลีพี่บ่อึดบ่อยากเอาโลด เต็มป่าเต็มดินเต็มเขาอยู่ มีทางเลือก โอ้ย เหยียบไปหมู่นั่น
Eh? Sì? Arrivo. Oddio, ma qua cioè, ce n'è un miliardo e mezzo. Eh? Non.
เออ มานี่เพิ่นว่าเอิ้นข่อยอีกเออเออโอเคโอเค
Come on!
เอิ้นข่อยอีกแล้วพี่น้อง มีแต่ไปหน้าเรื่อยๆบ่เก็บจักเที่ย
Ma qua c'è strapieno.
เอิ้นไปเบิ่งหน้าเรื่อยๆมันหลายหลายอะ
Grosso. Arrivo.
ไป ไปเขาเอิ้นเราก็ไป พุ่น เก็บบ่หมดดอกค่ะแต่ว่าหั่ง เพิ่งแน่สะอ่อนบ่ อืม
Cos'era questo secondo te?
ก็สิเก็บอีหลีเนาะ
Guarda un po'.
บ่ต้องไปไสเลยเก็บเอาแต่ต้นใดต้นนั่น
No, secondo me c'è qualcuno che vengono prendere,
È rosso le di dietro, gira.
vengono a prendere
เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องแม่นอันเดียวกันทั้งนั้นเลย
e mangiano la...
Ah, melograno.
เบิ่งต้นมันเด้อพี่น้องข้อยสิให้เบิ่งต้นมัน
Oddio, che caldo.
Ma lì sono grossi.
พุ่น ต้นใหญ่ๆสูงๆพุ่นจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่
Boh, dai,
นี่ต้นบักเกาลัดทั้งนั้นเลยค่ะพี่หมู่นี่แม่นหมดจ้ะ
io.
อืม นี่ล่ะโลนเต็มดินอยู่นี่นี่ต้นใหญ่ๆมันจ้ะ นี่อยู่เทิงภูเขาเด้อค่ะพี่น้องนี่แม่นหมดจ้ะ
No, allora
อืม
Guarda, guarda, guarda.
ไปโอ้โอ้มื่นมื่น
lasciamo quelle piccole.
ไปพี่น้อง
Sì, eh.
พุ่นเขาเอิ้นข่อยลงไปพุ่นแล้ว อ่ะมองนี้บ่ เก็บ
Qua non
หลายๆกับบ่เก็บ พุ่นมึงแน่จ้ะพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้
Eh, amore.
ป๊าดพี่น้องจ๋าเจอ
Non!
มา นี่
Vieni a vedere.
เออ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 
ต้นไม้ใหญ่ๆมองนี่นะ
Big!
เออเออโอเค bigger bigger
กิน โลด เก็บทั้งเทิงนั่นน่ะ
แต่หน่วยใหญ่พะนะเอิ้นข่อยไปพุ่น
Very big.
very big บ่
Very big bubble.
อื ม ไปไปไปสัน
Bubble, caramello. Eh.
ไปหาเลือกเอาหน่วยใหญ่
No, no, chiamala, chiamala, dai, si sta perdendo.
ไอ้น้องมาทิมโลดอยู่ในป่าเจ้านั่น
โอ้ยเก็บตั้งนี้สิไม่ค่อยเอาเทียม พูดน่ะ
มาเบิ่งแน่นี่ตะหน่วยห้าวกำปั้นนี่
Very large.
โอ้ very large โอ้ยเนาะ ฝรั่งสะออนหมักเกาลัด
Very large castagno.
กาสัน
โอ้ยเนาะ พี่น้องจ้า
Eh? Very large castagno.
เป็นกองกอง
Big, sono grosse.
เป็นกองกองเป็นกองกองป๊าดที่โท
Aia, cazzo, io sono avanti.
โอ้ข่อยสิบ่มื่นบ่หั่น
Devo trovare quelle.
บ่ทันพอเห็ดจักดอกอยู่แม่นบ่ เห็ดเกาลัดบ่ทันพอพอแต่หมากเกาลัดอู้ย
มีแตัวหน่วย จังซี่
Guarda, guarda.
นี่นี่แม่นี่จ้ะพี่น้อง
Guarda.
อันนี้คนละไซส์ big size
Guarda come sono big.
Big size เบิ่งแน่พี่น้องพู้นน่ะ
พูนพูนพูน
ป๊
Oddio come
ใส่หัวคนเหรอ
าดพู้นน่ะ
non.
พูนน่ะกองอยู่พูนพูนพูนแต่
พู้น
big size ต้นนี้นั่นหาเอาเลือกเอา
แม่เอาเททิมบ่นี่
เท ที่
Guarda, lì, guarda, guarda.
พู้นน่ะป๊าดตัวน้อยใหญ่
อืม
ป๊าด
อันใดมันมีหูก็อย่าเอา
มึงได้จ้ะพี่น้องข่อย เก็บตั้งหลายเสียข่อยเททิมมานี่แม่
Allora, allora.
เมืองแนงคนละไส้นั่นน่ะ
Tiriamo.
อืมคนละใส่พะนะคุณ
Butta dentro.
นั่นน่ะพู้นน่ะหลายเติบเลย เด้
เออเอาไว้หันละ
Metti nel...
เสียดายไงข่อยเทเถอะ
Eh,
ข่อยยังบ่เคยพอ
พูดน่ะ มีน้องพูนเบิ่ง
eh sì.
อืม
Eh.
big size พี่
Big size big size เอ้ย
Non sai.
โอ้
large เพิ่นว่า
ก็สิลงไปเก็บพี่ big size พะนะเออเออเออ
มึงนั่นน่ะปอกเอานั่นน่ะพุ่นน่ะ
อืมโอ้โอ้
นั่นน่ะบ่อยบ่ทันได้ลงไปนั่นน่ะมีแต่ big big ทั้ง นั้น
Ma noi la prossima volta, digli che veniamo qua, mettiamo qua il cestino.
อื มพี่น้อง
พุ่นน่ะมึงได้เห็นน้อง
นี่มีแต่ big size พะนะ
Amore.
อือ
อืม
Cadono dentro da sole, veniamo la sera a ritirare il cestino.
สิ เห็นน้องเพิ่นว่าครั้งต่อ
นะ
Diglielo.
ไป เอากระตามาวาง
เออ เออ
ตื่นขึ้นมาเก็บเอากระตา มัน
<laughs>
<laughs> ตื่นเอากระตามาตั้งไว้
Alla sera,
เออ
ให้มันร้อนลงกระตา
alla sera,
เออบ่ได้บ่ ได้
amore, alla sera è pronto.
มันจึงว่าได้เก็บ
อืมคือไปดักปลานี่
เออเนาะโอ้ความคิดดีเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยว
อืมพี่ น้อง
Mamma quanti ce n'è qua.
อื้อมันหน่วยใหญ่อีหลีได้ต้นนี่แม่ลงมาพี่แม่
Ma guarda che certe sono già anche aperte.
นี่
Guarda, guarda.
Sì, sono già aperte certe.
เออ
Io, non avendo i guanti, devo prendere quelle già aperte.
อืม มันหน่วยใหญ่ต่างกันคักอุบาทพู้นน่ะ
โอ้ย
อืม
ทรงผมก็เลยอยากห่าว
อืม
Guarda.
ผมทิ่ม
Guarda, già aperta.
Sì, non è niente per capelli.
อื ม
Mi dai per capelli?
No, lo vuoi? Dai, a me non serve, prendi.
Sì, per cap serve per capelli, capito?
Metti e stringilo proprio, che io lo tengo largo.
โพดโพ
เห็นบ่ยายนงเป็นยังไงเบอร์นำเบอร์
โพดโพโพดโพ
È bello che mi dice a me, prendi il cappello e non l'hai preso te. Bravo, fenomeno. Big size, big size.
Big size big size โอ้ย
Oversize.
โอ้ยคักเนาะอังกฤษเจ้านี่
Eh, oversize.
English man
Englishman นี่จ้ะพี่น้อง
Butta via un po' di quelle piccole, devi buttarle via un po'.
เขาหน่อยหน่อยๆทิมแน่วะ
โอ้ยเนาะให้ข่อยเอาหน่วยหน่อยทิมพะนะให้เลือกเอาหน่วยใหญ่
A me le buttiamo via a casa, dai. Eh?
โอ้โอ้ไหลลงมาโอ้
สั้นคักสั้นแน่
มันสั่น
พูดน่ะมาเบิ่งแน่มาเคลียร์เบิ่งแน่โอ้
พูดน่ะ
นั่งอยู่นี่ก็ได้อยู่เบิ่ง
นั่งอยู่นี่แล้วว่าต้องไปใส
มาบอกค่อยๆนะคุณ
เออ เดี๋ยวพี่น้องมึงเนี่ย พุ่น อันในมันขูลงตารางขูลงไต่พื้นเบิ่งนี่เคียงเคียแหงหลาย เคียเอาอันนี้มันออกนี่ พุ่นแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องมึงนี่ พุ่นน่ะ พุ่นมันเหียลงเนาะ มันแตกมันอ้าแล้วมันก็ หลุดลงอันไตอันไตขนมันน่ะ ไตเปลือกมันน่ะว่ามันขนขนมันนั่นล่ะพุ่นน่ะเบิ่งนี่พี่น้อง อ่ะเคลียร์ออกเบิ่งพุ่นเห็นบ่บาทที่นี่ เออ เครื่องปักมือ พี่น้องอาสาวาซีวีอยู่ เอาเก็บเอาบาทที่นี่มัน มันอยู่ไตอันนี้มีแตะหน่วยใหญ่ อืม อืม อืมพุ่นน่ะ สะออนให้ เลือกเอาเนาะ หน่วยน้อยๆก็บ่เอา
Io come faccio a salire adesso?
อืม ขึ้นไปโลดหมองใดก็บ่อึดหมด เห็นสิบ่เอาก็เสียดาย หน่วยหน่อยหน่วย นี่พี่น้อง เคลียร์ออกไปเบิ่งมันอยู่ใต้พื้นไหม ป๊าดที่โท เคลียร์ขนขนเคลียร์หนามมันออกเคลียร์เปลือกมันออกเบิ่งนี่ อุ้ย นี่หน่วยมันหล่นมึงมาใหม่นี่เขียวๆนี่จ้ะนี่ว่าท่านได้อาเตะแตกอยู่นี่ อืม มึงเนี่ยอยู่ใต้ดินนี่ไหม อยู่ใต้เปลือกนี่ไหมจ้ะพี่น้อง เอาบาดนี้เก็บบาดที่นี่ มึงเนี่ย อุบาทอุบาย อีกเครื่องกระตาแล้ว โอ้ย พี่น้องข่อยได้เครื่องกระตาแล้วฮะน่ะ อืม สิจังได หนักก็หนักบาดที่นี่หนักก็เฮ็ดเอาโลดมากอันนี้
No, io così tanto non l'avevamo mai visto.
Perché noi eravamo arrivati quasi a fine.
พู้นน่ะพี่น้องมึงนี่ แม่นเมิดเลยล้วนเลย โอ้ย หนักหนักหนัก หนักมาเกาลัด โอ้ย ก็เป็นเปียกๆฝนลิ่น ฝนตกลิ่น หืม <laughs> ไปเก็บเห็ดบาทที่นี่ เกาลัดหนักแล้วไปหาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องมาที่นี่ หนักบักเกาลัด ที่หิวบ่ไหว หิวลงเขาขึ้นเขาได้บาดนี้ เขาก็สั้นสั้นพี่น้อง บ่คือทางอันเขาทางอเมริกาเขาทางอิตาลีนี่ สั้นทีรีอยู่ปีนยาก เป็นฝนตกยังสิมีแต่หมื่น เห็ดก็มีว่าซั่นโอ้ยขอไปเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง มาเกาลัดขอยเอาอัน เอาไว้ก่อน หลายๆแล้วล่ะ คุณจ้ะพี่น้องได้เครื่องกระต้าแล้ว คุณน่ะ ไปหาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องบาดที่นี่ไป อืม เบิ่งคนพาไปพุ่น ถ่ายอยู่พุ่นพุ่น <laughs> คนพาสิไปเก็บเห็ดได้บาดที่นี่เก็บมาเกาลัดพอแล้ว เดี๋ยวข่อยสิขึ้นไปบัดนี้ พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยข่อยเมื่อยปีนเขาเบิ่งแต่หน่วยใหญ่ น้องเขาเก็บได้แต่หน่วยใหญ่เบิ่งข่อยเก็บแต่หน่วยน้อยข่อยสะออนข่อยเอาเมิดเอาโลด <laughs> นี่จ้ะพี่น้องนี่ ได้ตาหนึ่งเต็มเต็มคันสองเทใส่กันนี่ ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดบาทที่นี่ โอ้ยเมื่อย หนักบักเกาลัดไป โอ้ยพอแล้วบักเกาลัดบ่เอาหลายจ้ามันหนัก ไปหาเห็ดก่อนบาทที่นี่ เมื่อยเมื่อยนี่ได้เห็ดไหม นี่เห็ด มันเริ่มสิออกแล้วหลายแล้วไปไปมองมันหลายๆพุ่น บาทที่นี่ ย่างไปใส่ก็มีตั้งแต่อัน มาเกาลัดจ้ะพี่น้องมึง โลนเต็มดินอยู่พุ่น สิย่างไปหารถบาทที่นี่ อืม พอแล้ว เบิ่งเนี่ยป่าหมักเกาลัดภูเขาภูเขาบักเกาลัดจ้ะฤดูนี่คือฤดูเกาลัด ค่ะพี่น้องพุ่น แมนเมิดทุกต้นทุกต้น ต้นเกาลัดล้วนๆจ้ะ พุ่นน่ะ อ่ะโลนลงมา <laughs> ถือกหัว โลนถือกหัว พุ่นจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ แมนเมิดพุ่นพุ่น ต้นมะเกาลัดจ้ะ เบิ่งแน่ ภูเขาเกาลัดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องนี่ พุ่นน่ะแมนเมิดพุ่น นะ ไปพี่น้อง กลับก่อนบาดที่นี่ไปหาเห็ดต่อ เกาลัดพอแล้วจ้า